ล่าสุดค่ะในกลุ่มไลน์ของนักกฎหมายมีการเผยแพร่ข่าวหนึ่งขึ้นมา บอกว่าคุณปรเมศวร์อินทรชุมนุมเนี่ยถ้าย้อนกลับไปหน่อย เคยขับรถตอนนั้นเนี่ยเมาด้วยขับรถไปชนกับรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไม่ลงมาช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บด้วย เผยแพร่กันในโลกออนไลน์นะคะ ล่าสุดเจ้าตัวเองก็ยอมรับบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริง แล้วก็มีการชดใช้ค่าเสียหายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งในกลุ่มไลน์นักกฎหมายเขาแชร์เอกสาร ในคดีที่พันตำรวจเอกศิวัฒน์ศรีวิชัยผู้กำกับสนบางกรวย ได้ส่งสำนวนคดีที่เห็นควรสั่งฟ้อง ต่ออัยการจังหวัดนนทบุรี ในคดีสอบสวนคดีอาญาลงวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในเรื่องของการขับรถขณะเมาสุรา หรือของมึนเมาอย่างอื่น เป็นเหตุให้มีผู้ได้รับอันตรายแก่กายจิตใจ ขับรถประมาทหน้าหวาดเสียว อันอาจเกิดอันตรายต่อบุคคลหรือทรัพย์สินผู้อื่น และกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายจิตใจค่ะ ซึ่งคดีนะคะเป็นคดีระหว่างพันตำรวจโทรพีพงศ์จิตบุญธรรม กล่าวหานายปรเมศวร์อินทรชุมนุม ระบุไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บอกว่าช่วงราวๆ สี่ทุ่มครึ่ง ขับรถยนต์เฉี่ยวชนกับรถมอเตอร์ไซค์จำนวน สอง คัน เหตุการณ์ครั้งนั้นมีผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะ รถจักรยานยนต์รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยได้รับความเสียหาย และนายปรเมศวร์ก็ไม่หยุดลงมาช่วยเหลือ แต่ว่ามีพลเมืองดีที่ติดตามไปเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณทางเข้าวัดหูช้าง และเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจไปถึงจึงได้เชิญตัวมาที่สภ.บางกรวย แล้วต่อมาได้ทำการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในลมหายใจพบว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดคือ
อืม
แปดสิบเจ็ด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะก็เกิดขึ้นในแถวพื้นที่จังหวัดนนทบุรีล่าสุดเรื่องนี้เองเจ้าตัวอย่างคุณปรเมศวร์ก็ออกมาชี้แจงค่ะ บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันนานแล้วไม่ได้มีอะไร ตนก็ยังไม่รู้ว่าคดีตอนนี้ถึงไหนก็ยังไม่ได้มีใครเรียกไป เมื่อถามว่าคดีเนี่ยส่งสำนวนให้อัยการตามเอกสารแล้วหรือไม่นายปรเมศวร์ก็ตอบว่ายังเป็นแค่ร่างเฉยๆเป็นการเฉี่ยวชนกันนิดหน่อย
ค่ะ
ก็ชดใช้ค่าเสียหายเรียบร้อย ยังเปิดเผยอะไรไม่ได้มาก เพราะว่าตำรวจก็กำลังทำสำนวนอยู่ ตอนนี้ยังมาไม่ถึงชั้นอัยการค่ะ จากนั้นก็พูดถึงเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ดื่มไปแล้วก็ไปขับรถชน ชนแล้วก็หนี ซึ่งนายปรเมศวร์ก็บอกว่าวันนั้นเนี่ยดื่มเล็กน้อย แล้วก็กำลังขับรถกลับบ้าน ข้างทางเนี่ยมีรถมอเตอร์ไซค์จอดเสียอยู่ แล้วก็มีคันเนี่ยเขาถีบประคองกันมา ตอนนั้นทางมันมืดมองไม่เห็นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชน แต่พอมีคนบอกว่าชนก็เลยรีบจอดรถแล้วก็ลงมาดู จนไปถึงสถานีตำรวจก็ไม่ได้หนีไปไหนตามที่เขามีการลือๆกัน เรื่องนี้คุณปรเมศวร์บอกว่าไม่มีอะไร คิดว่าน่าจะเป็นการดิสเครดิตกันมากกว่าค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจากการตรวจสอบไปยัง Facebook ของคุณปรเมศวร์อินทรชุมนุมอธิบดีอัยการ ซึ่งก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์นะคะ แล้วก็สอบถามถึงข่าวที่เกิดขึ้นด้วย เจ้าตัวก็มาตอบคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างสอบสวน เอาไว้คดีเสร็จจะมาเล่าให้ฟัง พูดไปตอนนี้เดี๋ยวจะรบกวนการสอบสวนของพนักงานสอบสวนค่ะ
แหม คนที่ช่างคุ้ยก็คุ้ยเสียเหลือเกินนะคะ พอเห็นเป็นเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย
หยิบมาเลย
ก็เปิดประเด็นนี้ขึ้นมาเลยนะคะ
ค่ะ